แสดงความดีใจกับน้องจิโกเจแปนด้วยนะครับโอ้โหล่าสุดนี่สิครับอัปเดตหน่อยนะครับนะน้องชายผมนะครับจิโกเจแปนนะครับ นะ ได้จดทะเบียนสมรสนะครับ กับภรรยาครับน้องติ๊กกี้นะครับสิครับนะก็ขอแสดงความ ดีใจด้วยสิครับนี่ครับสิครับนะได้มีการ จดทะเบียน กันแล้วครับทุกท่านแสดงความดีใจกับน้องทั้งสองคนด้วยนะครับนะ ครับ นะครับนะ ก็เป็นข่าวดีนะครับนะข่าวดี หลายคนถามว่าจิโกไปไหนจิโกอยู่นี่จ้านะครับนะ จิโกอยู่ไหนจิโกอยู่นี่ค่ะได้มีการ จดทะเบียนสมรสนะครับการเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะก็ขอแสดงความดีใจ กับจิโกเจแปนครับยูทูบเบอร์นะครับนะที่หายหน้าหายตาไป FC หลายคน ได้มีการถามถึงจิโกกันว่าจิโกหายไปไหน จิโกอยู่นี่ครับทุกท่านนะครับนะจิโกอยู่นี่แล้วนะจ๊ะ นะครับนะไม่รู้ว่าสายตรงไปน้องจะรับหรือเปล่านะครับเห็นน้องโพสต์นะครับใน Facebook นะครับ ถึงเวลาแล้วสินะไม่อยากคิดไม่เอาไม่อยากกลับญี่ปุ่นเลย คือจิโกจะต้องกลับไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะสิครับนะ ไม่รู้จะต้องไปนานเพียงใดไม่อยากทำอะไรไม่อยากแยกจากไปไม่รู้ต้องทำอย่างไรไม่อยากห่างไกลอยากอยู่กับเธอ เรา สายตรงหาจิโกวันนี้สิครับนะ น้องมันรับสายวะ นะครับน้องรับสายป่ะน้องว่าป่ะ คิดถึงน้องเหมือนกันนะพี่ครับคิดถึงน้องนะ ครับพี่ครับมาแล้วติดละเดี๋ยวดูน้องสาย ฮัลโหล ครับ พี่ครับไม่รู้ว่าน้องรับสายหรือเปล่านะพี่นะ ก็ติดแล้วน้องเขาถ้ามันไม่ทำงานน่าจะรับครับ ถ้าทำงานคงจะไม่รับนะพี่ ก็ดีใจกับน้องจิโก้นะครับนะครับ ที่จะได้งานทำกลับไปญี่ปุ่น แล้วก็จดทะเบียนสมรสนะครับกับภรรยา ติ๊กกี้ครับนะติ๊กกี้ก็เป็นน่ารักครับช่วงนี้อยู่ทุ่งนาก็ทำกับข้าวนะครับทำกับข้าวให้กับพวกเราทานกัน ในช่วงนั้นนะน้องไม่รับสายน้องน่าทำงานนี่สิ น้องน่าจะทำงานครับนี่สิครับนะ นี่ครับยืนยันครับ น้องโพสต์เมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้วครับใน Facebook นะครับว่าได้มีการจดทะเบียนสมรสกันนะครับอย่างเป็นทางการนี่สิครับนะไม่อยากจากเธอไปเลยแต่ด้วยหน้าที่และการงานต้องไปทำงานที่ญี่ปุ่น นะครับก็คิดถึงจิโก้เนาะหลายคนก็คงจะถามหาว่าจิโก้หายไปไหนจิโก้ทำอะไรก็มาอัปเดตให้กับทุกคนได้ รับชมกันครับเมื่อก่อนวันนั้นน้องมาโทรมาหาผมครับผมไม่รับสาย นะครับน้องมาโทรมาหาผมนะครับนะพี่ แล้วผมก็ ไม่ได้รับสายน้องครับนะน้องก็คงจะ คิดถึงมั้ง ก็คงจะโทรมาคุยนะพี่ครับนะคงคิดถึงโทรมาคุยกันนะครับเพราะจิโก้เป็นเด็กที่น่ารักครับแต่ช่วงหลังนี้ก็มีข่าวไม่ดีมาเยอะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะแต่น้องก็เป็นคนที่น่ารักครับทุกท่านนะครับน้องคนน่ารัก นะครับน้องก็เป็นคนที่อัธยาศัยดี ขยัน นะครับในช่วงที่ ลุงอยู่ แล้วก็ช่วงที่ผมอยู่ นะครับ ฮัลโหล
ฮัลโหลอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยว ป้าอยู่ที่รถให้ป้าเดินรับได้ป่ะขับรับได้ป่ะ
เขาถามว่าให้ขับมารับเลยหรือเปล่าเออขับมารับเลยหรือไปรอข้างนอก
รอตรงที่ตุกๆอ่ะรอตรงที่ตุกๆอ่ะ
รอตรงที่ตุ๊กตุ๊กรอตรงที่ตุ๊กตุ๊กโอเค
นะครับสิครับก็แสดงความดีใจที่โกครับนะที่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับกับตุ๊กกี้ เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกท่านนะครับแล้วก็ขอแสดงความดีใจ น้องก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับนะ น้องก็เป็นยูทูบเบอร์อีกหนึ่งคนครับที่ เคยอยู่ด้วยกันมานะครับเพราะฉะนั้นเป็นแก๊ง500ครับก็มีจิโกมีผมมีชิดปากแปรมีบ่าวมืด แล้วก็มีพระนุนะครับทุกท่านนะครับนะก็อยู่ด้วยกันมา เราอยู่ด้วยกันมาหลายปีครับนะตั้งแต่บ้านสี่กอ นะครับบ้านสี่กอน้องก็มานะครับมาอยู่ด้วยกัน นะครับเรามองถึงสิ่งดีๆครับเรามองถึงสิ่งดีๆครับไม่มีใครดีเกินร้อย นะครับไม่มีใครดีเกินร้อยแล้วก็คงจะไม่มีใครที่มันจะชั่วเกินร้อยนะครับทุกท่าน นะครับมีอยู่ก็ต้องมีจากนะครับนะมีพบก็ต้องมีจาก บุญน้อยเราแค่จากกัน จะจากเป็นจะจากตุย มันอยู่ที่บุญภาวาสนาส่ง วันนี้ ทุกอย่างมันก็ นะครับ เวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงเราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับแต่เราก็ยังส่งใจไปให้ลุงให้ป้าเสมอ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา นะครับนะ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราก็ขอให้ส่งแรงส่งใจ ไปให้กัน ใครทำดี ก็ได้ดีครับใครทำไม่ดี
Rear.
โอ้ยไป นะครับใครทำดีก็ได้ดีครับใครทำไม่ดีก็ต้องตามนั้นนะครับวันนี้ก็ แสดงความดีใจกับจิโกเจแปนนะครับทุกท่านนะครับจิโกเจแปนนะครับได้จดทะเบียนสมรสเป็นที่ร้อยจิโกนี่เป็นน้องของติ๊กกี้ เป็นน้องของยูริป่ะ เป็นน้องของ พี่มายุกิป่ะพี่มากิอะไรนะชื่ออะไรนะพี่กิ นะครับเป็น จิโกเป็นน้องของมิยุกินะครับนะมิยุกินี่เคยมา หาป้าครับช่วงนั้น ครับเคยมาหาป้าแล้วก็ยัง เคยมาอยู่ มาเที่ยววันเกิดลุงในช่วงนั้น หลายคนก็คงจะเห็นกันนะครับช่วงนั้นเนาะ ก็ มานะครับมาอยู่ด้วยกันในช่วงนั้นก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีครับนะเป็นสิ่งที่ดีที่ นะครับที่ ติ๊กกี้นะครับและพี่มิยุกิพี่มิยุกิ จิโก้ได้เป็นน้องชายพี่มิยุกิก็มีแฟนครับช่วงนั้นก็เห็นพาแฟนมา เที่ยวที่ไทยอยู่นะไปกระบี่กัน นะครับตอนนั้นก็เห็น แกมาเที่ยวที่ไทยอยู่นะครับนะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่เนาะ พอจิโก้คงก็ต้องกลับไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะครับนะส่วนติ๊กกี้เขาคงจะต้องอยู่ที่ไทย นะครับอยู่ที่ไทย นะครับแล้วก็ ทำงานของกันไป นะครับจิโก้เสร็จจากญี่ปุ่นก็คงกลับมาไทยบ้างมาเที่ยวพักผ่อนบ้าง นะครับสี่นะ อะไรวะเนี่ย